สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TonyStylist นะผมนะวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะผมนะก็ตามชื่อคลิปนะครับผมนะเพื่อนๆน่าจะได้เห็นแล้วแหละว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะผมนะก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำการนี่เราจะมีน้ำมันเครื่อง2ตัวนะนี่จะเป็น Castrol เบอร์30กับ Motul เบอร์50เนาะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการฟลัชชิ่งเครื่องยนต์กันนะครับผมนะโดยใช้น้ำมันเครื่องเรานี่แหละเนาะ นี่จะเป็นผมเรียกว่าเป็นน้ำมันฝัดแล้วกันตัวนี้นี่จะเป็นน้ำมันใช้งานก็เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันก่อนเนาะก่อนที่เราจะไปลงมือทำนะว่าฟลัชชิ่งเนี่ยมันคืออะไรเนาะทำไมเราต้องทำหรือว่ามันจำเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะก็สำหรับการฟลัชชิ่งเครื่องยนต์เนี่ยมันคืออะไรนะผมมันก็คือเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบง่ายๆแล้วกันเนาะแบบเข้าใจง่ายๆผมก็คือเอาง่ายๆเหมือนเป็นการล้างเครื่องยนต์เป็นการล้างชิ้นส่วนภายในนั่นเองนะผมเนาะอย่างเครื่องยนต์เนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องยนต์ไปนานๆเนี่ยเนาะอย่างว่ามันก็ต้องมีการเผาไหม้มีเขม่าเนาะสังเกตว่าน้ำมันเครื่องมันจะมีแบบคล้ำๆหรือว่าเป็นสีดำอะไรอย่างงี้เนาะก็มันบางทีมันจะเกิดแบบว่าเป็นคราบตะกันนะครับผมเป็นคราบตะกันที่มันอยู่ข้างในเครื่องยนต์อะไรเงี้ยเนาะถ้าเกิดว่าใช้งานไปนานยิ่งขึ้นมากกว่านี้คือมันก็จะเป็นแบบว่าเป็นแบบยางเหนียวๆใช่ไหมเป็นยางเหนียวๆเหมือนยางมะตอยอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็แบบว่ามันจะทำให้ประสิทธิภาพเครื่องยนต์เนี่ยมันลดลงอะไรเงี้ยนะผมนะแต่ว่าถ้าอย่างรถผมคันนี้เนาะผมคันนี้ผมวิ่งมา10,000 กิโล นะแต่ผมเปิดให้ดูผมวิ่งมา10,000 กิโล ฮะผมวิ่งมา10,000 กิโลเองถามว่ามันจะมียางเหนียวมีอะไรไหมผมบอกเลยว่ามันไม่น่าจะมีนะครับผมเนาะเพราะว่าอย่างเกรดน้ำมันเครื่องที่ผมใช้เนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วนะน้ำมันเครื่องทั่วไปมันมีสารชะล้างอยู่แล้วเนาะแต่ว่า ผมคิดว่านานๆผมว่าผมจะทำทีแล้วผมก็คือเหมือนแบบว่าอยากให้เครื่องยนต์เนี่ยมันใหม่แบบว่าถ้ามันไม่มีคราบตะกันหรือว่าอาจจะมีเล็กน้อยก็ได้เนาะเราก็ไม่รู้แต่ว่าเป็นการล้างเครื่องยนต์ใหม่อีกรอบนึงแบบว่าเวลาเราเติมน้ำมันตัวใหม่ใส่ลงไปเงี้ยมันก็จะไม่มีคราบน้ำมันเก่าๆใช่ไหมเพราะว่ามันจะถูกล้างโดยน้ำมันฝัดเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยมันเราก็จะได้น้ำมันใหม่ที่เราเติมเข้าไปน้ำมันเครื่องที่เราใช้งานเนี่ยมันก็จะเต็มประสิทธิภาพมากกว่าเพราะว่าบางทีเวลาเราถ่ายน้ำมันเครื่องเงี้ย ไอตัวน้ำมันเก่าที่ว่าเราใช้งานมาแล้วอ่ะมันถ่ายบางทีมันถ่ายออกมาไม่หมดเนาะมันก็จะไปค้างตามชิ้นส่วนต่างๆตรงหัวอะไรเงี้ยหรือว่าตรงชุดวาล์วอะไรเงี้ยเนาะเราก็มันมองไม่เห็นนะเราไม่รู้ใช่ไหม ผมก็จะใช้แบบตัวน้ำมันฝัดเนี่ยเหมือนไปดึงน้ำมันเก่าลงมานะผมนะ มันก็เวลาเราเติมน้ำมันตัวใหม่เข้าไปเนี่ยมั้ยไอตัวน้ำมันตัวใหม่มันก็จะมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นแต่ว่าไม่มีน้ำมันเก่าๆมาปนอะไรเงี้ยเนาะถ้าให้พูดว่ามันดีขึ้นมากไหมผมบอกแล้วมันก็ไม่น่าจะดีขึ้นถึงขั้นแบบอุ้ยรถแม่งแรงขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะช่วยได้สัก 10-20% หรือว่าอะไรเงี้ยเนาะแล้วแต่ความรู้สึกคนเนาะถ้าถามว่ามันจำเป็นหรือเปล่ามันควรจะทำบ่อยๆไหมสำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามันแล้วแต่ความพอใจของแต่ละคนเลยเนาะแต่ว่าแบบเพื่อนๆพี่ๆจะทำกันกี่รอบอะไรเงี้ยแต่ว่าผมตั้งใจว่าผมจะทำสัก10,000 โลครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเนาะต่อมาเดี๋ยวก็พูดถึงเรื่องของว่าทำไมพี่ถึงไม่ใช้น้ำมันฝัดโดยตรงเลยทำไมถึงมาใช้น้ำมันเครื่องเนาะเพราะว่าผมจะอธิบายก่อนก็คือการฟลัชชิ่งเนี่ยมันก็จะใช้น้ำมันฟลัชชิ่งโดยตรงเนาะแต่ว่าวันนี้ผมจะเลือกใช้น้ำมันเครื่องนะผมอีกอย่างคือผมหาได้แถวบ้าน น้ำมันตัวนี้ผมหาได้แถวบ้านนะราคาถูกมากเลยอันนี้ประมาณ110 บาทเองนะผมนะ นี่เป็น 0.8 นะ ผมว่าตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยมันก็มีสารชะล้างเหมือนกันใช่ไหม อย่างคือแบบผมไม่ได้ต้องการล้างแบบถึงขั้นแบบว่าเป็นใช้น้ำมันฝัดโดยตรงเพราะว่าเครื่องยนต์ผมมันก็คงไม่ได้มียางเหนียวอะไรขนาดนั้นเนาะก็เลยเลือกใช้ตัวนี้ไปก่อนแล้วก็เหมือนเป็นอีกวิธีนึงเป็นวิธีทางเลือกนึงนะผมว่าในการแบบว่าล้างเครื่องยนต์แต่ว่าเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวผมจะลองเอาน้ำมันฝัดมาล้างจริงๆด้วยเนาะเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูทีหลัง แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแชร์อีกวิธีนึงแล้วกันเนาะเป็นแบบวิธีแบบ บ้านๆหาง่ายๆหาอะไรน้ำมันเครื่องมันหาง่ายแบบแถวบ้านใช่ไหม ไอตัวนี้มันเป็นเกรดแบบป่องทองเนาะมันจะมีแบบตัวเกรดที่มันถูกลงกว่านี้อีกนะตัวนั้นก็ใช้ได้เนาะเพราะว่าเราเอามาแค่ล้างแบบว่าดึงแบบว่ามาล้างน้ำมันเก่าในเครื่องเฉยๆเนาะมันก็ไม่ได้แบบต้องการดีมากเนาะอะไรเงี้ยถามว่าประสิทธิภาพมันสู้พวกน้ำมันฝัดได้ไหมผมบอกเลยว่าน้ำมันฝัดอาจจะล้างได้ดีกว่าเนาะแต่ว่า เหมือนน้ำมันฝัดล้างได้ 100% ตัวนี้น่าจะได้สัก 50-60% ผมว่ามันก็ยังดีเนาะ แต่ว่าอันนี้ผมแบบว่าเป็นวิธีแบบอีกวิธีนึงแล้วกันเนาะแบบว่าหาน้ำมันเครื่องได้ตาม แบบว่าร้านทั่วไปอะไรเงี้ยเนาะเอามาล้างเอามาฝัดกันอะไรเงี้ยนะผมเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาลองทำกันดูนะผมนะว่ามันจะเป็นอย่างไรเนาะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูด้วยนะครับผม มาครับเดี๋ยวก่อนถ่ายนะผมจะมาเช็คระดับน้ำมันเครื่องเก่าก่อนเนาะว่าดูดิว่ามันยังอยู่ดีหรือเปล่าก็น้ำมันเครื่องที่ใช้มาที่ผ่านมาเนี่ยเนาะก็ใช้ผมใช้เป็น Motul 5100แล้วก็คือขวดนี้แหละตัวนี้เลย นะอันนี้ผมใช้มา 2,000 กิโลนะผมนะแบบว่าผมเลยถ่ายไว้หน่อยก็คือแบบมันผมเอาไปวิ่งทริปไปวิ่งอะไรมาเยอะเงี้ยมันก็ต้องควรถ่ายเร็วเนาะอยากให้เครื่องยนต์มันแบบว่าอยู่กับเรานานๆเนาะ <laughs> สายถ่ายไวนะผม เราดูนี่ฮะอันนี้เราเช็ดก้านแล้ว เราจะจุ่มลงไปนะผม มันเครื่องเก่ายังอยู่เนาะไม่พองหายนะผมนะ ยังอยู่เนาะเห็นไหมติดก้านดำเลยนะครับผม เราจะมาถ่ายกันถ่ายออกแล้วก็ล้าง เนาะแล้วก็ในเครื่องเนี้ยผมใช้มา 2,000 กิโลเนาะแล้วผมจะเติมไป ใช้อีกรอบนึงเนาะเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมประทับใจเนาะแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมารีวิวตัวนี้กัน เนาะว่าการใช้งานมันเป็นอย่างไรนะผมเนาะ เอาแล้วมาเครื่อง นะครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูแหวนเนาะ เห็นไหมอันนี้เป็นแหวนปีเนียมเนาะอันนี้ผมแนะนำว่าควรจะเปลี่ยนนะผมนะแต่ว่าถ้าเปลี่ยนแบบว่าครั้งละตัวได้เลยยิ่งดีเนาะแต่ว่าผมจะเห็นไหมมันจะบี้ไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าเปลี่ยนครั้งละตัวได้นี่ยิ่งดีเนาะแต่ว่าผมจะเปลี่ยน2รอบครั้งหนึ่งใช่ไหมนี่เพราะผมจะเปลี่ยนแล้วนี่ผมจะให้ดูผมเบิกมาแล้วผมใช้ของ Honda แล้วของ Honda ใช้ได้นะผมนะ นี่นะผมเบิกมา5ตัวครับราคา38บาทเนาะ ตกตัวหนึ่งก็ไม่ถึง10บาทเนาะประมาณเท่าไหร่ประมาณตัวละ7บาทนะครับผมนะ38บาทเนาะก็ผมแนะนำให้เปลี่ยนนะผมนะอันนี้ผมจะของ Honda ได้เนาะไปเบิกแบบ ตามร้านศูนย์ Honda ได้เลยเนาะตอนนี้เนาะในเครื่องเราก็ไม่มีแล้วน้ำมันเครื่องเนาะเดี๋ยวจะปิดไปก่อนปิดโบ๊ทไปก่อนอันนี้ก็ใช้แหวนตัวเก่าไปก่อนได้เนาะเพราะว่าเรา ใช้แค่ปิดน้ำมันเครื่องแบบเรายังไม่ได้ขี่นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปก่อน เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำมันฟลัดกัน ฝัดโดยใช้น้ำมันเครื่องนะ เรียกว่าดีน้ำมันเครื่องฝัดอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> เราต้องแน่นมากเลยเนาะเราไม่ได้ขี่ไปไหนนะ ตัวนี้กลิ่นหอมมากเลย แต่ <laughs> ผมว่าวาวลีนหอมกว่านะครับ เราจะมาเติมกัน นะครับตอนนี้คัสตอนก็อยู่ในเครื่องเราแล้วเดี๋ยวเราจะสตาร์ทรถ เดินเบา warm ไว้เนาะสัก5นาทีนะผม นะ ปล่อยไว้สัก5นาที นะผมปล่อยไว้เลย5นาที <laughs> ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรเนาะอันนี้จะเป็นน้ำมันเครื่องโมตุนที่ถากมาเนาะเดี๋ยวผมจะมาทำการเช็คสารแขวนลอยเหมือนที่เคยแบบว่าทำในคลิปก่อนๆเนาะเวลาผมถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยผมจะเช็คสารแขวนลอยตลอดเนาะโดยใช้ไฟแฟลชโทรศัพท์นี่แหละส่องไปเลยผมก็จะเอาอันนี้กวน ตัวหาอะไรมากวนน้ำมันมันเนาะ นี่คือประสิทธิภาพของโมตุน5001แล้ว แทบจะไม่มีเศษโลหะเลยนะทุกคนเดี๋ยวเรื่องพวกประเด็นพวกนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปพูดอีกทีนึงในการรีวิวน้ำมันเครื่องเนาะ มาครับนี่ก็เราเดินเบาแล้วประมาณ5นาทีเสร็จแล้วนะผมเราจะมาถ่ายออกกันนะผมก็เรื่องระยะเวลาการเดินเบาก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยเนาะนี่ผมว่าเดินสัก5นาทีผมว่ามันก็โอแหละแค่ให้น้ำมันมันแบบว่าวิ่งทั่วเครื่องยนต์นะครับผม เดี๋ยวไปดูสภาพกันนะว่ามันจะเป็นอย่างไร นะอันนี้แค่นี้ก็แบบรู้สึกว่ามันร้อนๆแล้วเนี่ยนะอันนี้แค่แบบ เปิดตัวฝาปิดน้ำมันเครื่องมาแล้วมันก็ร้อนๆแล้ว ลองถ่ายมันเครื่องออกกัน นี่ออกมาแล้วนะทุกคนนี่เห็นปะเอาน้ำมันคาสตอนไปล้างข้างในใช่ไหมนี่สภาพมันก็จะแบบอย่างนี้นะจากน้ำมันที่มันทองๆใสๆแล้วมันก็จะดำๆหน่อย เพราะมันไปล้างน้ำมันเครื่องเก่าออกมานะผม เราก็จะเปลี่ยนแหวนนะผมนี่ แหวนใหม่ เหตุผลที่ผมเบิกของ Honda มาเนี่ยเพราะว่าศูนย์ Honda ใกล้บ้านผมนะ <laughs> แล้วผมจะศูนย์ Yamaha มันจะไปในเมืองเงี้ยผมเบิกใกล้บ้านเอาดีกว่า นะใช้ได้เหมือนกันเห็นไหม เวลาขันน็อตเข้าก็ไม่ต้องไปขันอัดแน่นมากผมนะเอาแค่ตึงมือพอ นะครับ อิชนิดนึง นะตึงมือก็พอแค่นี้มันก็อยู่แล้วนะ ไม่จำเป็นต้องไปอัดถึงว่าขั้นแบบ พลังช้างอะไรเงี้ยไม่ต้องนะครับผม <laughs> เดี๋ยวน็อตจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราจะเติมพระเอกของเราลงไปนะผมนะ Motul 51อันนี้เป็นน้ำมันที่เราจะใช้งานของ เราก็ใส่ตามสเปคเนาะ 0.9 เดี๋ยวผมดูก่อน ก็เพื่อนๆลองตวงมาดูแล้วกัน ก็เติมน้ำมันเครื่องไปแล้วก็อย่าลืมเช็คระดับกันด้วยนะผมนะว่ามันได้หรือเปล่า นี่ครับผม ในกล้องรู้เห็นป่ะเนาะมันจะใสๆหน่อยนะเห็นไหม ติดก้านนะ ใช้ได้ครับทุกคนเสร็จแล้ว สภาพน้ำมันแฟลต เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะลองเอาน้ำมันฝัดจริงๆมาทำให้เพื่อนดูดีกว่าเนาะอันนี้จะเป็นแบบอีกวิธีหนึ่งเนาะมันเป็นอีกวิธีการฝัดเครื่องยนต์อีกโดยใช้น้ำมันเครื่องแล้วกันเนาะเป็นแบบทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับผมเนาะในการมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้นะผมเนาะในการมาแชร์ประสบการณ์กันนะผมเนาะก็ ผมบอกก่อนว่าเป็นแบบว่าความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันเนาะก็เรื่องของการทำหรือว่าแบบว่าจำนวนการหรือว่าจะฝัดเครื่องหรือว่าจะทำหรือไม่ทำเนี่ยผมว่าแล้วแต่ความพอใจของแต่ละคนเลยเนาะแต่ว่าผมว่ามันอาจจะช่วยได้แต่ว่ามันก็คงแบบไม่ได้ดีถึงขั้นแบบอุ้ยรถแม่งวิ่งแรงถึงขั้นว่าแรงมาขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เนาะมันอาจจะช่วยได้สัก 10-20% อะไรเงี้ยเนาะแบบว่ามันเป็นแบบ มาแชร์ประสบการณ์กันแล้วกันเนาะก็เป็นเหมือนความพอใจของแต่ละคนแล้วกันเนาะในการที่ว่าจะทำหรือว่าไม่ทำนะผมเนาะ <laughs> เป็นวิธีการหนึ่งแล้วกันเนาะในการบำรุงรักษาแล้วกันเนาะประมาณนี้นะทุกคนเนาะ ก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำอะไรกันก็ติดตามมานะครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย